กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนอันแสนไกล ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและสิ่งมหัศจรรย์ มีครอบครัวหนึ่งอยากผจญภัยเข้าไปในป่าลึก
ว้าว ฮู้ ต้นนั้นสวยจังเลย ต้นอะไรอ่ะพ่อ ดอกมันเหมือนหิมะเลย กินได้ไหมอ่ะ
อันนี้กินไม่ได้ครับลูก อันนี้เราต้องกินรากของมัน มันชื่อว่าโกฐเชียง มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Angelica sinensis วงศ์ Apiaceae
ลำต้นเป็นไม้ล้มลุก ลำต้นตั้งตรง กลวง มีร่องตามยาว ผิวเรียบ สูงประมาณ 0.4 ถึง 1 เมตร กิ่งก้านแตกเฉพาะส่วนบนของลำต้น ใบ เป็นใบประกอบแบบขนนกออกเรียงสลับ ใบย่อยรูปหอกถึงรูปไข่ ปลายใบแหลม ขอบใบหยักคล้ายฟันเลื่อย ก้านใบมีปีกและมีกาบหุ้มลำต้น ดอก ออกเป็นช่อซี่ล่ม ที่ปลายก้านช่อดอก เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 5-8 เซนติเมตร ดอกย่อยมีขนาดเล็ก กลีบดอกสีขาวถึงเหลืองอ่อน ผลเป็นผลแห้งแบบสคิโซคาร์ป ลักษณะแบบรูปรี มีสันตามยาว 5 สัน ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของพืชวงศ์ Apiaceae รากเป็นรากแก้ว ลักษณะอวบใหญ่ ทรงกระบอก แตกแขนงด้านข้างจำนวนมาก รากสดมีกลิ่นหอมหวานค่อนข้างแรง และฉุนเล็กน้อย รากแห้งมีสีน้ำตาลอมเหลือง
ผมเบื่อแล้วครับพ่อ เราเดินต่อกันได้หรือยัง หยุด
พ่อ แม่ปวดท้องประจำเดือน มีวิธีอะไรดีๆไหมครับ
มีวิธีดีครับลูก ตามพ่อมา
เจอต้นตังกุยแล้ว
วิธีรับประทานตังกุย นำส่วนรากมาต้มกับน้ำ ทำเป็นซุปไก่รับประทาน
สรรพคุณหลักของตังกุย ปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิง กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ปรับรอบเดือน และบรรเทาอาการปวดประจำเดือน ผลิตภัณฑ์ในปัจจุบัน ตังกุยเซาเยาซาน ฮิวหมินเฮิร์บ ข้อห้ามใช้หญิงตั้งครรภ์ เพราะเสี่ยงกระตุ้นการบีบตัวของมดลูกอาจทำให้แท้งได้ และผู้ที่มีภาวะเลือดออกง่าย มีโรคเลือดออกผิดปกติ เพราะตังกุยมีฤทธิ์กระตุ้นการไหลเวียนเลือดเพิ่มความเสี่ยงเลือดออกมากขึ้น ข้อควรระวังผู้ป่วยที่มีภาวะฮอร์โมนเซนซิทีฟ เพราะตังกุยมีฤทธิ์คล้ายเอสโตรเจนอาจกระตุ้นโรคได้ ผู้ป่วยที่มีภาวะร้อนชื้นสูงหรือไข้สูง ควรหลีกเลี่ยงเพราะตังกุยมีฤทธิ์อุ่น และผู้แพ้พืชตระกูลอะพิอาซีอี เพราะอาจเกิดการแพ้ผื่นคัน และแพ้รุนแรงได้ ความเป็นพิษของตังกุย 1. อาจทำให้ผิวไวต่อแสง 2. มีผลกระทบต่อระบบ CNS ท้องอืด ท้องเสีย หรือเวียนศีรษะ 3. Provides healthy boundary กระตุ้นเลือดออกมากขึ้น